สุขภาพดีวิถีตะวันออกกับ OrientalMed วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องของภาวะหยินไตพร่อง หรือไตหยินขาดแคลนค่ะ ในทางศาสตร์การแพทย์แผนจีน ความหมายของไตเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงอวัยวะไตแบบตามการแพทย์แผนปัจจุบันที่จะดูตัวเลขผลแลบแล้วก็บอกว่าเป็นโรคไตหรือเปล่า แต่ในศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยไตเปรียบเสมือนรากฐานของชีวิตค่ะ หากร่างกายขาดความเย็น หรือสารน้ำที่จะมาหล่อเลี้ยงและควบคุมความร้อน จะส่งผลให้เกิดภาวะเสียสมดุลที่เรียกว่า ภาวะหยินไตพร่อง ซึ่งกระทบต่อการทำงานของอวัยวะทั่วร่างกายเลยค่ะ คราวนี้ลองมาดูกันค่ะว่า นิยามแล้วก็ภาพรวมเนี่ยคืออะไร ภาวะหยินไตพร่องจัดเป็นรูปแบบพร่อง โดยที่ไตถือเป็นรากฐานของทั้งหยินและหยางของทุกอวัยวะค่ะ หยินไตก็คือสารน้ำและสสารที่เป็นพื้นฐาน คอยหล่อเลี้ยงแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ร่างกาย เมื่อหยินไตลดน้อยลง ร่างกายจะขาดตัวควบคุมความร้อน ทำให้เกิดความร้อนสะสมภายในที่เรียกว่าความร้อนพร่อง ซึ่งจะส่งผลให้เกิดอาการแห้ง แล้วก็ร้อนวูบวาบตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ คราวนี้ลงมาดูนะคะ สาเหตุสำคัญมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นปัจจัยภายในก็จะมาจากเรื่องของอารมณ์ค่ะ การมีความวิตกกังวล ความกลัวที่สะสมเรื้อรัง ก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อพลังไตเลยค่ะ ถ้าเป็นปัจจัยภายนอก การอยู่ในสภาพอากาศที่แห้งแล้งเป็นเวลานาน เนื่องจากไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่ไม่ชอบความแห้ง แล้วก็ถ้าเป็นปัจจัยการดำเนินชีวิต การทำงานหนักเกินไป การตรากตรำทำงานต่อเนื่องหลายปี การพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็เป็นสาเหตุเหมือนกันนะคะ รวมถึงกิจกรรมทางเพศที่มากควรเกินไป หรือการช่วยตัวเองที่บ่อยเกินไป ก็ถือว่าเป็นการเผาผลาญสารสำคัญ และหยินไตโดยตรงเลยค่ะ การสูญเสียเลือดและสารน้ำ เช่น การมีประจำเดือนมามากผิดปกติเรื้อรัง หรือการเจ็บป่วยด้วยโรคไข้ตัวร้อน ที่แผดเผาสารน้ำในร่างกาย อาหารและสารเสพติดก็ต้องดูแลด้วยนะคะ การสูบบุหรี่จัด การดื่มกาแฟ แอลกอฮอล์ หรือการบริโภคน้ำตาลหรือน้ำผลไม้มากเกินไป ก็มีผลค่ะ การใช้ยาผิดประเภท การได้รับสมุนไพรฤทธิ์ร้อนมากเกินไป จนไปทำลายหยิน ก็เป็นสาเหตุเช่นเดียวกันค่ะ คราวนี้ลองมาดูกลไกการเกิดโรคนะคะ ก็คือไตเนี่ยจะมีหน้าที่เก็บกักสารสำคัญ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของหยินไต เมื่อหยินและสารสำคัญลดน้อยลง ร่างกายจะสร้างไขกระดูกไปเติมเต็มสมองได้ไม่เพียงพอ ทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะและหลงลืม นอกจากนี้นะคะ เมื่อหยินหรือความเย็นหรือสารน้ำไม่พอไปข่มหยาง ก็คือความร้อน ก็จะเกิดไฟพร่องลอยขึ้นไปเบื้องบน รบกวนจิตใจ หรือแผดเผาสารน้ำในลำไส้และทางเดินปัสสาวะ หากความร้อนรุนแรงจนกระทบต่อเลือด ก็อาจจะทำให้เลือดออกผิดปกติได้เหมือนกันค่ะ คราวนี้ลองมาดูอาการแสดงหลักนะคะ หรือว่าการแสดงผลแบบหลักๆเนี่ยมีอะไรบ้าง อาการหลักเลยก็คือปวดเมื่อยเอวแล้วก็เข่าค่ะ มีเหงื่อออกตอนกลางคืน มีหูอื้อ เสียงจะดังค่อยๆเหมือนน้ำไหล อาการทั่วไปจากความร้อนพร่อง ก็จะร้อนที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้าและหน้าอก เขาเรียกว่าอาการห้าฝ่ามือร้อนนะคะ หน้าแดงบริเวณโหนกแก้ม ปากแห้งคอแห้งตอนกลางคืน กระวนกระวายใจตอนเย็น อันนี้ก็จะเป็นอาการที่เกิดขึ้นค่ะ อาการจำเพาะถ้าเป็นที่ศีรษะก็จะเวียนศีรษะ ความเสื่อมความจำเสื่อม การได้ยินลดลง ถ้าเป็นเรื่องของระบบขับถ่ายก็จะท้องผูก หรืออุจจาระที่แห้งแข็ง ปัสสาวะน้อย สีเข้ม หรืออาจจะมีเลือดป่นได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นระบบสืบพันธุ์ก็อย่างที่บอกค่ะ ผู้ชายก็อาจจะมีอาการหลั่งเร็ว หรือฝันเปียก ผู้หญิงก็ประจำเดือนน้อยลง หรือมานานผิดปกติ หากมีไฟไปกระตุ้นเลือดนะคะ ลักษณะลิ้น ตัวลิ้นจะมีสีแดง และก็ไม่มีฝ้าขึ้นค่ะ ในรายที่เป็นรุนแรงเนี่ยอาจพบรอยแตกในลิ้นได้ด้วย ลักษณะชีพจรก็จะเร็ว ว่าง หรือพร่อง หรือว่าลอยนะคะ คราวนี้หลักการรักษาคืออะไร หลักการรักษาก็คือบำรุงหยินไต ระบายความร้อนพร่อง แล้วก็สงบจิตใจค่ะ แนวทางการรักษาก็จะมีดังนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการนวดกดจุด ก็จะมีจุดไทซี บริเวณแอ่งระหว่างตาตุ่มด้านในกับเอ็นร้อยหวาย อันเนี้ยจะช่วยบำรุงไตโดยตรงเลยค่ะ จุดเจ้าไห่จะอยู่ใต้ตะตุ่มด้านใน จะช่วยบำรุงหยิน ลดอาการคอแห้ง แล้วก็ช่วยการนอนหลับด้วย จุดสารอินเจียวจะอยู่เหนือตะตุ่มด้านในสามชุน เป็นจุดตัดของเส้นม้าม ตับและไต จะช่วยปรับสมดุลหยินทั่วร่างกายค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของยาสมุนไพรจีน ก็จะมีลิ่วเว่ยดีหวงหวานนะคะ หรือจั่วกุยหวาน จือใบดี้หวงหวาน ส่วนชีเป่าเม่ยหรานดาน แล้วก็เหลียงดี้ทางนะคะ ก็จะช่วยกันได้ค่ะ คราวนี้การปรับอาหารก็จะเน้นอาหารสีดำและมีฤทธิ์ความเย็นหรือเป็นกลางเพื่อบำรุงหยิน อย่างเช่นควรรับประทานคืออะไรคะ ธัญพืชไม่ขัดสี เนื้อผู เนื้อเป็ด นม ข้าวต้ม ก็จะช่วยสร้างสารน้ำ แล้วก็โกจีหรือเกลกี้นะคะ ก็จะช่วยได้ มันสำปะหลังจีน หรือชานยาว ลูกหม่อน สางเฉินนะคะ เห็ดหูหนูดำ งาดำ ส่วนการควรหลีกเลี่ยงก็คือ กาแฟ แอลกอฮอล์ น้ำตาล แล้วก็อาหารที่รสเผ็ดร้อน อย่างเช่นขิงกระเทียมปริมาณมากๆ การสูบบุหรี่ก็ต้องหลีกเลี่ยงค่ะ การปรับการดำเนินชีวิต การพักผ่อนนะคะ ก็ควรจะเข้านอนก่อน ห้า ทุ่ม เพื่อให้ร่างกายสร้างหยินได้ดีที่สุดค่ะ การออกกำลังกายก็ต้องเลือกแบบนุ่มๆนะคะ เช่น ว่ายน้ำ โยคะ ไทเก๊ก หรือว่าชี่กงค่ะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่เกินกว่าที่จะเหงื่อออกมากๆนะคะ ข้อควรระวังก็คือหลีกเลี่ยงการซาวน่าหรือการแช่น้ำร้อนจัด เพราะว่าจะทำให้เสียสารน้ำทางเหงื่อค่ะ วิธีเพื่อสุขภาพอื่นๆ ก็คือการแช่เท้า ก็ให้ใช้น้ำอุ่นประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ ไม่ร้อนจัด แช่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที การครอบแก้วก็จะแนะนำการเดินแก้ว หรือว่า sliding cupping เบาๆ เพื่อระบายความร้อนสะสมค่ะ การรมยาก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เน้นรมอุ่นที่จุดหย่งฉวน หรือว่ากลางฝ่าเท้าค่ะ เพื่อดึงไฟที่ลอยอยู่ให้กลับลงมาสู่รากฐานค่ะ รูปแบบที่เกี่ยวข้องหรือว่าคล้ายคลึงกันนะคะ ก็คล้ายๆกันคือ ไตและหัวใจไม่สัมพันธ์กัน เมื่อน้ำจากไตคุมไฟที่หัวใจไม่ได้ทำให้กระวนกระวายและนอนหลับไม่ดีรุนแรงค่ะ หยินตับและไตพร่อง มักพบร่วมกัน เนื่องจากตับและไตมีต้นกำเนิดเดียวกันค่ะ หากหยินไตไม่พอไปเลี้ยงตับ ก็จะทำให้หยางตับลอยสูงขึ้น เกิดอาการปวดศีรษะหรือความดันสูงได้ค่ะ ข้อมูลนี้นะคะจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานประกอบการดูแลตัวเองค่ะ ห้ามใช้เพื่อการวินิจฉัยหรือปรุงยาด้วยตัวเอง การตรวจวินิจฉัยที่แม่นยำต้องอาศัยการดูลิ้นและจับชีพจรโดยแพทย์แผนจีนผู้เชี่ยวชาญค่ะ หากท่านมีอาการปวดหลัง ร่วมกับมีเหงื่อออกตอนกลางคืน และสังเกตเห็นลิ้นแดงไม่มีฝ้า ควรปรึกษาแพทย์แผนจีนเพื่อรับการรักษาที่ตรงจุดค่ะ
ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ จาก OrientalMed ท่านสามารถปรึกษาการใช้ยาสมุนไพรจีนได้ โดยเพิ่มเพื่อน ไลน์ at OrientalMed ได้เลยค่ะ